วันนี้จะมาอัปเดตข่าวในเกม captaintsubasa Dream Team กันนะครับ วันนี้มีตู้สุ่มกาชาใหม่เข้ามานะครับ ตู้สุ่มกาชานั้นก็คือผู้เล่นระดับโลกกาชาปองฟุตบอลทีมชาติเยอรมันนะครับ มีผู้เล่นเข้ามา สาม คน คนแรกคือมาคัส คนที่ สอง คือชไนเดอร์ คนที่ สาม คือเชสเตอร์ วันนี้เรามีไฮไลท์การสุ่มกาชาแล้วก็การเตะออนไลน์ของผู้เล่นที่เราสุ่มได้มาให้ชมกันนะครับ เราไปชมกันเลยดีกว่านะครับ multi ที่หก ว่ายละชไนเดอร์กับมาคัสมาเบิ้ลเลยได้ไหมชไนเดอร์กับมาคัสมาเบิ้ลเลยไหมว่ายแล้วนะครับนะขอละกันนะ เอ้ย เอ้ยชไนเดอร์กับเชสเตอร์ไม่เอานะ เราไม่อยากได้เชสเตอร์มาลุ้นกันว่าจะได้เชสเตอร์ไหมโอ้โหไม่มีวุบวับนะครับชไนเดอร์ขอชไนเดอร์ได้ไหมชไนเดอร์มา ถ้าโอเค อย่างน้อยมาคัสมาก็ยังดีนะ โอ้โห จริงๆ ไอ ดี นี้ผมอยากได้ชไนเดอร์มากนะครับ เพราะว่าจะได้ไป ต่อท่าวอลเล่ของพี่แกมานะครับ โอ้ยมีแถมไหม มีแถมไหม มีแถมไม่มี ป้าบ เอ้ย บอกแล้วมันต้องมีคนอื่นส่งให้นะครับ มันต้องมีคนอื่นส่งให้ ถ้าเกิดตัวเองส่งเองมันจะไม่ได้ เออ โปรไม่แกง แต่ก็ไม่เข้า เฮ้ยล้อเล่นล้อเล่น อ่าโอเค ไอ้นั่นมีเพื่อนคุณหน่อยเหงา โอ้ย วากาแตก วากาแตก